yeah สวัสดีครับผมกิจอินเจคเตอร์ช็อปนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผ้าเบรกที่ใช้กับเจ้า DC2 B Series Turbo 1100แรงม้าของผม สำหรับ B Series Turbo นะครับเจอดีเซลพันหนึ่งร้อยแรงม้าของผมเนี่ยครับก็มั่นใจใช้เบรกนิคเซอร์รุ่นโปรโปรสเปกนะครับเมื่อเมื่อรถมีแรงม้าเยอะขยับแรงม้าใช้ความเร็วสูงนะครับเมื่อเปลี่ยนแล้วค่อนข้างมั่นใจครับเบรกดีขึ้นนิ่มนวลครับสมกับรุ่นที่เป็นรุ่นรุ่นโปรซีรีส์โปรสเปกของเขาครับ อีกคันที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับรถใช้ที่ร้านครับเป็น A Class นะครับใช้พ้บเบกเน็กเตอร์ครับรู้สึกได้ถึงระยะเบกที่ดีขึ้นและความนิ่มนวลที่ดีขึ้นครับผม